ไรเดอร์พาชิมวันนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองเราจะพามาชิมสองร้านเด็ดย่านดอนเมืองร้านแรกจะเป็นร้านไก่นรกดอนเมืองที่ร้านจะมีอาหารตามสั่งนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเมนูเด็ดที่ต้องสั่งเลยข้าวผัดมันกุ้งเขาจะผัดใส่กุ้งให้ตัวใหญ่ๆเลยนะดูใส่มันกุ้งเข้าไปดิทีเด็ดอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นข้าวไก่นรกนะเรามาเปิดกันที่ข้าวผัดเลยนะดูกุ้งตัวใหญ่ๆเลยตัวข้าวนี่ผัดออกมาแห้งร่วนกำลังดีจานต่อไปก็จะเป็นข้าวไก่นรกจานนี้อร่อยแซ่บไม่แพ้กันมาต่อกันร้านที่สองอยู่ตรงข้ามกันเลยชื่อร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมืองที่ร้านเขาจะมีซี่โครงหมูอบโอ่งเป็ดย่างเกลือแล้วก็หางหมูอบโอ่งวันนี้เราก็สั่งเมนูอื่นๆขึ้นมาเพิ่มด้วยเดี๋ยวเราเปิดประเดิมกันที่เป็ดย่างเกลือก่อนเลยนะตัวน่องนี่บอกเลยขอละกันอยากจะบอกว่าตัวเนื้อเป็ดนุ่มมากมาต่อกันที่ซี่โครงย่างเลยนะจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ไปเลยตัวซี่โครงก็ไม่ได้แห้งเกินไปนะแทะเพลินๆกันไปเลยอีกหนึ่งเมนูก็จะเป็นหางหมูอบโอ่งนะตัวหางหมูนี่กรอบมากเลยทุกคนเมนูอื่นๆอย่างเช่นยำแซลมอนแบบนี้ก็มีนะหรือใครจะชอบกินแบบเป็นยำหรือตำต่างๆก็มีจานนี้จะเป็นตำข้าวโพดไส้ย่างเขาก็มีนะทีเด็ดเหมือนกันหรือจะเป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟแบบนี้ก็มีเลยนะดูไข่ดีฟูๆเลยเขาจะให้กุ้งปลาหมึกมาแบบเน้นๆเลยนะตัวไข่มีความฟูนุ่มเลยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยนะเด็ดจริงทั้งสองร้านอยู่ในซอยสงประภาสิบสองซอยค่ายลูกเสืออยากให้ทุกคนมาลองลืมบอกไปว่าร้านเป็ดย่างเกลือเขามีแฟรนไชส์ด้วยนะใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลย